ชุดลดริ้วรอยให้ตื้นขึ้นภายใน เจ็ด วัน และยกกระชับหน้าวีรับปีใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าบวมๆนะคะ แบบไม่ค่อยได้รูป มีเครื่องมืออะไรบ้าง ถ้าเกิดว่ามันต้องการความเร่งด่วน แล้วเขาแบบอาจจะไม่ชอบกับการที่ไปแบบการที่เราไปฉีดพวกโบท็อกซ์นะกว่าที่เขาจะออกฤทธิ์ให้หน้าเราดู วีหรือหน้าดูเรียวอ่ะต้องใช้เวลาก็ประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์เหมือนกันนะ กว่าที่จะแบบดูเข้าที่ได้รูป แต่วันนี้เคชมมีนวัตกรรมของการที่เราจะลดริ้วรอยนะคะ ให้ดูตื้นขึ้น แล้วก็หน้าเราได้รูปนะคะ เป็น V shape ยกกระชับนะคะใน เจ็ด วัน ด้วยชุดของขวัญนะคะ Super Lifting Set ของ Lachule ค่ะ วันนี้สิ่งแรกเลยนะคะที่เป็นเซตนี้นะคะทำไมถึงสามารถที่จะลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้แบบหน้าเราดู V นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ที่เรามีการเปิดตัวภายในเดือนธันวาคมนี้เองนะคะที่ผ่านมาเนี่ย Gold Flex Serum เซรั่มทองคำของ Lachule นะคะ ที่เป็นตัวเครื่องมือหลักหรือเป็นนวัตกรรมหลักที่จะช่วยทำให้หน้าเรานะคะลดริ้วรอย แล้วก็ภายใน เจ็ด วันหลังจากที่เราได้ใช้แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจะค่อยๆจางลงนะคะ เพราะว่า สิบ สารสกัดที่อยู่ในเซรั่ม Gold Flex นะคะ ขวดนี้นะคะมี Gold Flex นะคะที่เป็นทองคำบริสุทธิ์จากเยอรมันนะคะ มีชีคอลลาเจนนะคะ มีนาโนโคเอนไซม์ คิว สิบ มีสารสกัดจากตัวไลฟูหรือดอกเอดิไวส์นะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอม แล้วก็ตัวที่ช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารสกัดจากซากุระนะคะ ที่ให้กลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวรอบดวงตาของเรามีความขาวใสขึ้น อย่างตัว อี พี เอส ไว้ มี อี จี ซี จี นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นพลังงานของผิวทำให้ผิวเราแข็งแรง เมลานินการเกิดก็จะเกิดฝ้าได้น้อยลงนะคะ แล้วก็เซรั่มขวดนี้นะคะ นอกจากเราใช้รอบดวงตา เราสามารถจะทาได้ทั่วใบหน้า เป็นตัวต่อต้านริ้วรอย แล้วก็เป็นตัวป้องกันนะคะ การสูญเสียคอลลาเจน แล้วการฟื้นฟูนะคะ ผิวให้แข็งแรงอย่างรวดเร็ว แต่วันนี้เคชมจะบอกว่านะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะให้หน้าของคุณนะคะ ลดริ้วรอยได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าของคุณลิฟต์นะคะ ผิวได้รวดเร็วขึ้น ให้ใช้ควบคู่กันกับ Pico G Booster มาจะดีมากๆเลย วันนี้ Super Lifting Set นะคะ จาก Lachule เป็นชุดของขวัญที่ทำให้คุณลดริ้วรอย ภายใน เจ็ด วัน น่าจะ V shape รับปีใหม่ เริ่มต้นในการใช้นะคะ เคชมแนะนำสูตรการใช้นะคะ ก็คือใน เจ็ด วันนี้นะ ใช้ตามสูตรนี้เลยค่ะ ล้างหน้าด้วยสบู่นะคะ Whitening Soap จาก Lachule เรียบร้อย หลังจากนั้นค่ะ ให้ใช้ตัว Pico G Booster Mask นะคะ Mask ต้องกรีดนะคะ หรือเป็น Stem Cell Mask ของเรา สามสิบ นาทีผ่านไป หลังจากนั้นให้ใช้เซรั่ม Gold Flex Serum เซรั่มทองคำนะคะ ทาทั่วรอบดวงตา ยกย้อนรูขุมขนขึ้นและทั่วใบหน้า เป็นตัวทั้งบำรุงรอบดวงตาและใบหน้าได้เลยรวมถึงลำคอของเราด้วยหลังจากที่เรามาร์กแล้ว อีกขั้นตอนหนึ่งของการทำให้ผิวของเรานะคะ ลดริ้วรอยและผิวดูฟูดูนุ่มเด็กตื่นขึ้นมาก็จะกลายเป็นคนที่มีหน้าที่อ่อนเยาว์ภายในข้ามคืน ก็คือใช้ตัว Night Cream จี พี โฟร์ จี นะคะ กระปุกสีดำเป็น Night Cream นี้นะคะ เซตนี้เคชมเรียกเขาว่า Super Lifting Set อย่าลืมนะคะ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราดูเด็กโกงอายุคือการที่เราไม่มีริ้วรอยก่อนวัยค่ะ และขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ลาชูเล่จัดไปเลยค่ะ ของขวัญนะคะทำให้หน้าเด็กกับลาชูเล่ค่ะ